ประวัติน้ำพริกกะปิปลาทูที่คุณไม่รู้ น้ำพริกกะปิปลาทูนะครับมีเรื่องราวเป็นมายังไงเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันครับไป ครับขอขายของก่อนนะครับข้าวกล่องชุดน้ำพริกกะปิปลาทูของผมนะครับชุดนี้ราคากล่องละแค่หกสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับอร่อยแซ่บไปกับน้ำพริกกะปิและเครื่องเคียงแบบไทยโบราณครับไป สำหรับเมนูน้ำพริกกะปินี้นะครับยังไม่มีบันทึกชัดเจนนะครับว่าใครเป็นต้นตำรับของเมนูนี้ครับและผมก็ได้ลองค้นหาข้อมูลของคำว่าน้ำพริกกับกะปินะครับ กะปิพอมีเรื่องราวให้ผมสืบค้นนะครับว่าในสมัยรัชกาลที่สามมีการตั้งเขตภาษีกะปิและภาษาทางการที่เรียกกะปิในสมัยนั้นเรียกว่างาบิ สาเหตุที่เรียกว่างาบิก็เพราะว่ากรมหมื่นสุรินทรักษ์รับสั่งแก่พนักงานพระยาคลังสินค้าเขียนตาตั้งและบัญชีว่างาบิแทนคำว่ากะปิกะปิเป็นของหยาบคายต่ำช้าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ภาษาทางการของคำว่ากะปิก็ใช้คำว่างาบิ สืบต่อไป ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่มีผู้แต่งหนังสือถวายฎีกาและมีการกล่าวถึงกะปิโดยใช้คำว่างาบิ รัชกาลที่สี่ทรงทราบก็ทรงกริ้วว่าอุตริ ให้เขียนประกาศสั้นๆไปติดกำแพงพระบรมมหาราชวังด้านตะวันออกมีความว่า ห้ามเรียกกะปิว่างาบิแต่ให้เรียกว่าเยื่อเคย หรือจะคงเรียกว่ากะปิต่อไปก็ตามใจให้ประกาศแก่ราษฎรโดยทั่วกัน ซึ่งในตำราอาหารเล่มแรกของไทยที่มีชื่อว่าแม่ครัวหัวป่าของท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ซึ่งเป็นเป็นตำราในสมัยรัชกาลที่ห้าก็ใช้คำว่าเยื่อเคยตลอดทั้งเล่มไม่ได้เรียกว่ากะปิเลย ส่วนเมนูน้ำพริกนะครับคาดว่ามีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยซึ่งน่าจะเป็นช่วงปลายๆในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ดังนั้นเมนูน้ำพริกกะปิก็น่าจะเกิดขึ้นในปลายกรุงศรีอยุธยานั่นเอง ผมเสริมนิดนึงนะครับกับเมนูน้ำพริกกะปินะครับเป็นความรู้เพิ่มเติมเวลาคนที่ทำเมนูน้ำพริกกะปิไปถวายพระควรทำให้กะปิสุกก่อนนะครับเอ่อควรทำให้กะปิสุกก่อนนะครับจะเอาใบตองมาห่อแล้วเผาไฟก็ได้อันนี้ก็เพื่อความหอมเพื่อความหอมของน้ำพริกกะปิแล้วด้วยเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้พระที่ฉันไปอาบัติเพราะว่าในพระธรรมวินัยนะครับพระห้ามฉันเนื้อสัตว์ดิบ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของน้ำพริกกะปิปลาทูนะครับแต่ที่ไม่จบนะครับคือผมรับบริการข้าวกล่องจัดเลี้ยงนอกสถานที่นะครับมีชุดข้าวกล่องแบบน้ำพริกกะปิปลาทูที่เห็นในวันนี้นะครับชุดละหกสิบห้าบาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจจะสั่งไปงานต่างๆงานบวชอบรมประชุมสัมมนาไปจัดเลี้ยงหรือว่าไปทำบุญถวายพระก็สามารถสั่งกับผมได้โดยตรงนะครับเริ่มต้นขั้นต่ำที่สามสิบกล่องเท่านั้นนะครับ ต้องการใช้ข้าวกล่องอร่อยๆติดต่อพ่อครัวแมวได้เลยครับตามที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ สำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ